สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ในช่องช้างเผือก Official นะครับ ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับ ที่เข้ามาชมมารับฟังช่องช้างเผือกนะครับ ติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในวันนี้นะครับได้นำพระ นะครับ ขุนแผนอุ้มนางนะครับ หรือล้อมนางนะครับ ไม่ทราบที่นะครับ มาให้มารับชมนะครับ เห็นพระสายเมตตามหานิยมนะครับ หญิงหลงรักนะครับ มันดูเนื้อนะครับ ไม่ทราบกลุ่มไม่ทราบที่นะครับ พระดีๆนะครับ ดูความเก่านะครับ หาที่ไม่เจอนะครับ แต่ ดูความเก่าแล้วนะครับ น่าจะเก่าจริงนะครับ อุ้มนางสามคนตนครับ ครับ ความเก่าอย่างเดียวครับ พุทธคุณครับ เมตตามหานิยมอยู่แล้วนะครับ จับพลังก็น่าจะจับได้นะครับ ถ้าใครจับพลังได้นะครับ อันนี้น่าจะปิดทองด้วยนะครับ ระยิบระยับนะครับ ทองนะครับ ลง ครับ เข้านะครับ แต่เราไม่รู้ว่าฝังอะไรไว้ในนี้นะครับ ดูความเก่านะครับ เก่ามากนะครับ พุทธคุณดีนะครับ เราดูความเก่าอย่างเดียวนะครับ อายุได้นะครับ อุ้มสามนางนะครับขุนแผน หรือขุนแผนล้อมนางนะครับ ครับ แท้แน่นอนนะครับ ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับ ที่เข้าแวะมาชมมารับฟังช่องช้างเผือก Official นะครับ กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ กดติดตามครับ สวัสดีครับ